นี่ อืม อืม จ้า ถนนใหญ่แล้วจ้ะ เดินมาแล้วจ้ะเดินมาแล้วเดินมาแล้วเดินมาให้ดูแล้วนะครับถนนใหญ่ แถวแถวปะทา ถ้าจำไม่ผิด พักรถครับตรงนี้ รถ นี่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  นี่ แวบ ก็ถนนทำไมมากมาย นี่ล่ะ เมืองรถแต่ละคันครับ บางครั้งไม่ได้รถบรรทุกครับบรรทุกบรรทุกหลายหลาย ช่วงกลางคืนเนี่ยรถบรรทุก ใช่ใช่ใช่รถบรรทุกหลาย รถบรรทุกลงเทพเบิดน่ะ มันจะแบบเขาลงเทพกัน ใช่ครับ ครับ มามา ไปกลับบ้านแล้ว เขาออก ขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถ เข้าบ้านเข้าบ้าน โอ้หลายเลย อืม โอ้ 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 เยอะแยะเยอะแยะเยอะแยะ อืม โอ้ โอ้ นี่แหละเยอะแยะเยอะแยะ ตรงนี้แล้วก็บ่ค่อยหลายปานใดครับ แบบมาเรื่อยๆนะครับ เราต้องทำใจ มาเรื่อยๆแบบนี้ครับเนี่ยมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆจ้า มาเรื่อยๆจ้าเนี่ย มาพักรถครับ พักรถตอนนี้จะพักรถอยู่ เราก็ มีอะไรทำเราก็ถ่ายคลิปให้ดู ให้พี่ๆน้องๆดูครับ สี่ทุ่มจะห้าทุ่มแล้วครับ ตอนนี้กำลังเออประมาณห้าทุ่มแล้วครับ ตอนนี้ห้าทุ่มกว่าแล้วครับ ครับ ผมก็ดึกเติบเลยเนาะห้าทุ่มนี่ แม่น พักรถครับรถโอ้ไปบ่ไหวครับต้องพักก่อน สงสารรถครับ ไม่ต้อง พักผ่อน พักผ่อนรถด้วยพักผ่อนคนด้วยครับ ครับแม่นครับ ขี่มาเบิดมื้อเนาะ โอ้รถหลายแท้ เดี๋ยว บ่แม่นลงหนองคายติ รถซุมนี่ ลงหนองคายบางสิแม่นบ่ อืมบ่ ไปหนองคาย ตอนนี้ก็ห้าทุ่มแล้วนะครับห้าทุ่มแล้ว ไปหาผมว่าก็หาหม้องนอนบ่ได้ครับ ชีวิตเราต้องไปต่อ ให้ พี่ๆน้องๆได้ดู ถ้าหากผมว่ากดไลค์กดแชร์ด้วยครับเด้อ ตอนผมขึ้นแน่ ตอนขึ้นจักนิดจักหน่อยก็ดีนะครับ สุดยอดสุดยอด สุดยอดบ่ครับสุดยอดบ่ พุ่นน่ะ สุดยอดนี่ก็สุดยอด รถไหลรถไหลนี้ รถที่หลายแท้ อือหืออือหือ นี่ครับลงรถลงอีสานเบิดนะครับ นี่ครับลงอีสานนะครับ อืม อืม สุดยอด อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตาม ขอบคุณนะครับ